ทองคำสวิงกลับมาปิดบวก 60 ดอลลาร์ gold spot แตะ 3,350 ดอลลาร์ ทองไทยอยู่ที่ 53,000 บาท ตลาดรอความคืบหน้าสถานการณ์โลก สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ วันนี้ศุกร์ที่ 25 เมษายนเราก็ยังมีข่าวคราวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ สามารถติดตามแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเราได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆนะครับหลังจากที่ราคาทองคำเคลื่อนไหวรุนแรงมา 3-4 วันต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็แลดูเหมือนจะเบาๆลงนะครับ ราคาผันผวนน้อยนะครับ ในช่วงเช้ามีการขยับปรับเปลี่ยนกันไม่กี่ครั้งนะครับ โดยเฉพาะราคาทองคำไทยไม่เหมือนเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนหน้านี้นะครับ ที่มีการขยับกันรุนแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการแข่งของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องเริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรดจำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์จิวเวลรี่จำกัด บริษัท TDC โกจำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัด มาดูภาพรวมการเคลื่อนไหวราคาทองคำไทยครับ เช้านี้ก็ชะลอความผันผวนนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันปรับเพิ่มขึ้นมา 200 บาทนะครับ ก่อนอีกชั่วโมงถัดมาจะปรับเพิ่มอีก 50 บาทนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่งณเวลา 10.30 น.อยู่ที่ 53,050 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 52,950 บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 53,850 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 51,998 บาท 80 สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ 33.47 บาทต่อดอลลาร์นะครับ โดย Shining Gold มองว่าราคาทองคำไทยเริ่มกลับมามีรูปทรงที่ดูดีขึ้นนะครับสำหรับการพยายามซ่อมเทรนที่เสียระยะสั้นแล้วก็ยังคงลุ้น technical rebound นะครับ ถ้ากลับมาทะลุ 54,000 บาทได้ก็ถือเป็นการซ่อมกราฟเสียระยะสั้นเพื่อกลับตัวขึ้นใหม่ได้เช่นเดิมนะครับทางนี้นักลงทุนที่ออยสะสมรอบใหม่มาแล้วก็ควรแบ่งขายแล้วก็แบ่งเก็บตามแนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยควรมีไม้ว่างเหลืออย่างน้อย 30% ไม่นับรวมไม้เผื่อถัวเฉลี่ย 3-5 ไม้ที่วางไว้ก่อนหน้านะครับ เพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจที่จะไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะครับ หรือว่าราคาพลิกผันจากข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงหลังจากนี้ได้นะครับ ทางนี้ Shining Gold ให้แนวต้านราคาทองคำไทยที่ 53,100 บาท 53,600 แล้วก็ 54,000 บาท ส่วนแนวรับอยู่ที่ 52,850 52,100 แล้วก็ 51,300 บาทนะครับ มาดูการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็ฟื้นตัวแรงร่วม 60 ดอลลาร์นะครับ มาแตะจุดสูงสุดที่ 3,367 ดอลลาร์ ก่อนจะลงมาปิดตลาดที่ 3,350 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ก่อนที่เช้าวันนี้ก็กลับขึ้นมาทดสอบ 3,370 ดอลลาร์ แล้วก็ยืนไม่ได้ก็ร่วงลงมาแถว 3,345 ดอลลาร์นะครับโดย gold spot ได้ปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหลังราคาปรับลงแรงอย่างต่อเนื่องนะครับประกอบกับเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลง 0.47% นะครับมาแตะระดับที่ 99.37 นะครับส่วนความคืบหน้าการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนก็คาดว่าจะยืดเยื้อออกไปอีกนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้ทางสหรัฐบอกว่าจะมีการเจรจาต่อเนื่องแต่ว่าทางโฆษกกระทรวงพาณิชย์ของจีนได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวแล้วนะครับแล้วก็หรือว่าข่าวไม่เป็นความจริงนะครับทำให้ต้องมาดูสถานการณ์ต่อไปครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับเราดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในทาง YLG มองว่าวันนี้ราคา gold spot ฟื้นตัวได้นะครับหลังจากที่ราคาทรงตัวเหนือ 3,306 ดอลลาร์นะครับวันนี้หากยังยืน 3,306 ดอลลาร์ได้ก็ยังคงเป็นชุดดีดอีกชุดนึงนะครับแต่จะเป็นการดีดเพื่อลงต่อมีแนวต้านที่ 3,380 ถึง 3,410 ดอลลาร์หากยืน 3,410 ดอลลาร์ได้ก็จะมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นนะครับและมีโอกาสทดสอบแนวต้านถัดไปนะครับขณะที่แนวรับของวันขยับมาอยู่บริเวณ 3,346 ถึง 3,330 ดอลลาร์กลยุทธ์การลงทุนแนะแบ่งขายนะครับหากราคาไม่ผ่าน 3,380 ถึง 3,410 ดอลลาร์ให้ตัดขาดทุนหากราคาผ่าน 3,410 ดอลลาร์นะครับแล้วก็รอซื้อคืนหากไม่หลุด 3,346 ถึง 3,330 ดอลลาร์หากหลุด 3,330 ดอลลาร์ก็ให้ชะลอการซื้อออกไปนะครับหากยืน 3,316 ถึง 3,306 ดอลลาร์ได้ด้านอินเตอร์โกมองว่าราคาทองคำเมื่อคืนนี้เคลื่อนไหวในกรอบ 3,300 ถึง 3,370 ดอลลาร์ โดยมีแรงขายเมื่อราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นลักษณะเช่นนี้บ่งชี้ถึงการปรับฐานครั้งสำคัญของทองคำแม้ว่าราคาจะสามารถดีดตัวขึ้นได้แต่คาดว่าจะยังไม่สามารถขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดใหม่ได้ทันทีขณะนี้ควรรอให้การปรับฐานสิ้นสุดลงก่อนจึงค่อยพิจารณาเข้าซื้อสะสมอีกครั้งโดยคาดว่าราคามีโอกาสปรับลงมาทดสอบระดับ 3,300 ดอลลาร์อีกครั้งจึงแนะนำให้ทยอยซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวเช่นที่ระดับ 3,300 ดอลลาร์หรือ 52,600 บาทและเตรียมพร้อมซื้อถัวเฉลี่ยเพิ่มเติมที่ระดับ 3,200 ดอลลาร์สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ขายทำกำไรควรถือโอกาสเมื่อราคาดีดตัวขึ้นในสัปดาห์นี้ขายทำกำไรหรือว่าล็อกกำไรเอาไว้นะครับโดยมีแนวต้านสำคัญระยะสั้นที่ 3,400 ดอลลาร์หรือว่า 53,400 บาทขณะที่ ARR Gold Trading มองว่านักทุนกลับมาซื้อทองคำอีกครั้งเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับความไม่แน่นอนของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับหลังจากที่คณะบริหารของประธานาธิบดีทรัมป์ส่งสัญญาณที่เกิดจากความขัดแย้งกับทางการจีนนะครับที่ออกมายืนยันว่าไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่าง2ประเทศครับทางนี้นักทุนพิจารณาแบ่งเข้าซื้อสะสมบางส่วนที่แนวรับ 3,340 3,330 แล้วก็ 3,320 ดอลลาร์นะครับแนวต้านอยู่ที่ 3,360 3,370 แล้วก็ 3,380 ดอลลาร์ส่วนทองคำแท่งในประเทศยังได้รับผลกระทบจากเงินบาทที่แข็งค่านะครับพิจารณาซื้อสะสมบริเวณ 53,900 แล้วก็ 53,800 บาทนะครับปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้นับรายวันที่ 3,312 แล้วก็ 3,300 ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 3,387 แล้วก็ 3,412 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองคำในประเทศมาดูมุมมองเชิงลึกเลยครับเกี่ยวกับสงครามการค้าระหว่างสหรัฐจีนจะยืดเยื้อออกไปอีกนานแค่ไหนนะครับติดตามในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ